สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ อยู่ที่ โรงแรมนะครับนี่ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสระว่ายน้ำเห็นเปล่า วันนี้น้องภูมินะนอกจากจะมีจักรยานที่บ้านหลายคันแล้วนะครับวันนี้มาเชียงใหม่หลายวันพ่อนุก็เลยซื้อจักรยานให้ใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นจักรยานที่ซื้อที่เชียงใหม่เลยนะสีสวยด้วยเดี๋ยวน้องภูมินะครับจะพาไปดูว่าน้องจักรยานของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปเลยค่อยๆเดินนะ นี่พ่อนุเพิ่งซื้อมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองรีวิวกันก่อน อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับจักรยานข้างหน้าสีส้มนะครับนี่เลย สีส้มสีแสบเลยนะครับ อ๋อนี่น้องภูมิมีกิ่งด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีที่ใส่น้ำด้วยนะครับข้างหลังนะครับเนี่ย มีที่ใส่น้ำด้วยนะแล้วก็ ล้อนี่ก็เป็นสีส้มนะครับ มีเบรกหน้าเบรกหลังนะครับคันนี้พ่อนุลองเช็คแล้วนะครับดีกว่าสองคันที่ซื้อมาตอนแรกนะก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้ให้ใหม่ จะได้เอาไว้ใช้เอาไว้ปั่นเล่นตอนที่อยู่เชียงใหม่นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าน้องภูมิเนี่ยจะปั่นคันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นได้นะ โอ้โหคล่องมากครับ โอ้โห น้องภูมิอย่าเร็วมากต้องระวังก่อน โอ้โหปั่นได้สบายเลยครับคันนี้ รู้สึกว่าล้อมันจะฟรีดีนะครับ น้องภูมิอย่าเพิ่งปั่นเร็วมากนะครับ เอาชนสิครับอย่างนั้น <laughs>
ถ่ายไม่ทัน
พ่อถ่ายไม่ทันอ่าเบาๆก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อถ่ายไม่ทันนะครับ นี่เลยคันนี้นี่แบบสีสันถูกใจน้องภูมิเลยนะครับ สีส้มแล้วก็มีสีเขียวนิดๆ ตอนนี้เราก็ลองปั่น ทดสอบนะครับในโรงแรมก่อน โอ้โหพ่อถ่ายไม่ทันเลยคันนี้มันเร็วอ่ะ แต่น้องมันเบาอ่ะคุณต้องปั่นช้าๆหน่อยครับ เออต้องเลี้ยวไปทางนู้นนะ นี่นะครับคันนี้ถือว่าใช้ดีเลยนะนี่ทดสอบกิ่งได้ด้วยนะ อ๋อก็เดี๋ยวเอาคันนี้นะครับกลับไป ปั่นกับเพื่อนๆที่กำแพงเพชรด้วยนะครับ ต่อไป เดี๋ยวน้องภูมิจะขี่ปั่นจักรยานฝ่าด่านนะครับโอ้โห ช้าๆหน่อยนะคนถ่ายถ่ายไม่ทัน ตอนนี้นะครับก็เป็นด่านหญ้าเทียมนะครับ อ่าไปได้ครับ เป็นด่านหญ้าเทียมน้องภูมิหยุดดูสระน้ำกับดอกไม้ก่อนนะครับ
โอ้
อ๋อ มีน้ำตกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่น้องภูมิมาเล่นเมื่อวานนะครับ
กินโตมาแจกสั่งนู้นดิ
ฮะ
มาแจกบังนู้นมาที่นู้นไป
นี่ครับ พอผ่านจากหญ้าเทียมเดี๋ยวเจอด่านหนืดนะครับ โอ้ยด่านนี้มันจะหนืดนะครับ ปั่นไม่ค่อยไปนะครับ โอ้โห สีดำๆนี่มันจะหนืดนะครับ อุ้ย เกือบจะไหวหรือเปล่าครับ จะไหวหรือเปล่าครับ จะไหวหรือเปล่าครับ อึด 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 อุ้ย ไปไหวแล้วครับ
ไปที่จัด
โอเค
ไปก่อน
พอถึงถนนธรรมดาก็จะเร็วปกตินะครับ
ทำไม
ปั่นไม่ไหวเหรอ เหมือนมาเจอพื้นดำๆตรงนี้มันจะหนืดๆนะครับ ต้องเลี้ยวออกไปทางนู้นสิ เลี้ยวออกมา เลี้ยวออกมา โอ้โห เหมือนพื้นอันนี้มันหนืดๆใช่ไหม ใช่ไหม อ่าไปหาแม่แล้ว รอพ่อด้วยพ่อถ่ายไม่ทันหรอก เข้าซอยนี้อีกแล้วครับ เข้าซอยข้างสระว่ายน้ำนะครับนี่ เมื่อวานน้องภูมิก็มาเล่นสระว่ายน้ำนะ
แต่ยังจอกจี
อ๋อ มันมีน้ำตกตรงสระว่ายน้ำเนี่ยนะ มันจะมีน้ำล้นนะครับ น้องภูมิอยากให้ดูน้ำตกนะ โอเค พอมาตรงนี้มันจะหนืดๆหน่อยนะ
อกยี่ต่างเจ้าเสียด้วย
แล้วก็มีสระน้ำเล็กด้วยของเด็ก อุ้ย พอมาถึงตรงนี้มันจะหนืดอีกแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ไป อ่าพอ ภูมิอย่าเร็วมากเดี๋ยวไปชนรถคนอื่น คลิปนี้ก็มารีวิวจักรยานคันเท่น้องภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นที่ไหนบ้างเนี่ย ต้องคอยติดตามนะ เดี๋ยวน้องภูมิจะขึ้นไปเที่ยวบนดอยบนภูเขาต่อนะครับ
บายบาย
กดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บาย บาย กินนะจ๊ะ เบาๆนะเบาๆก่อน